ค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วจ้ากับ Time to be Happy Channel by เล็กสวีเดนจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เล็กหัวเราะมาก่อนล่ะจ้าพี่น้องเป็นอย่างไรคือหัวเราะมาก่อนเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาเว้าจ้าพี่น้อง มี FC คนหนึ่งจ้า FC คนหนึ่ง <laughs> เล็กกะขำเนาะจ้ะเล็กพยายามสิบ่เว้า FC คนหนึ่งเพิ่นไอ้หัวเราะเล็กมาเพิ่นว่าเล็กเพิ่นเว้าประมาณนี้อย่าจ้าดูหลายอย่าจ้าพี่น้องหลายคำว่าจ้าพี่น้องจ้าเล็กเว้าดูจ้าพี่น้องเราก็เลยคอมเมนต์มาว่า <laughs> เราคอมเมนต์มาว่า พูดบ่อยไปเว้าดูไปคำว่าพี่น้องจ้า <laughs> นั่นจ้าพี่น้องจ้านี่นะเห็นว่าพี่น้องจ้านี่คำว่าพี่น้องจ้ายามจบคำบัดใดเนี่ยเล็กสิเว้าพี่น้องจ้าจังว่าเราคอมเมนต์มาบอกเล็กเนาะ FC เล็กอีกละจ้าคอมเมนต์มาว่าอย่านี่ดูหลายว่าซั่น <laughs> มานี่เล็กสิพยายามบ่เว้าดูเนาะจ้ะสิ <laughs> นั่นกำลังสิออกว่าพี่น้องจ้าเล็กกำลังสิบ่เว้าดูจ้ะพี่น้องโอเคมันสิกลายเป็นพร่ำเพรื่อเนาะจ้ะพี่น้องเล็กพยายามสิบ่เว้าจ้ะโอเคเด้อจ้ะ <laughs> เล็กอ่านคอมเมนต์เสร็จเล็กก็ขำบาดนี้ก็มาเบิ่ง ย้อนเบิ่งไอ้ อันนั้นของเจ้าของวิดีโอของเจ้าของแหมจ้ะบาดนี้มันก็เว้าดูอีหลีเว้ยว่าซั่น <laughs> จ้าโอเคจ้ะพี่น้องน่าเห็นบ่จ้ะ บาดนี้เล็กสิพยายาม มื้อนี้มาเข้าเรื่องจ้ะ น่ะเห็นบ่ มื้อนี้มาเข้าเรื่องแล้วบาดนี้ เล็กอยากมาคุยเรื่อง การเฮ็ด YouTube เนาะจ้ะพี่น้องการเฮ็ด YouTube ก็ คือว่า เล็กอยากมาให้กำลังใจพี่ๆน้องๆเฮาจ้ะทั้ง YouTube ใหม่ YouTube เก่าการที่ว่า YouTube ใหม่ YouTube เก่า YouTube เก่านี่ก็บ่แม่นว่าที่ว่าเพิ่นผ่านกฎไปแล้วบ่แม่นว่าเพิ่นสิบ่ดิ้นรนเด้จ้ะบ่แม่นเพิ่นนี่เพิ่นก็ต้อง คิดคอนเทนต์ที่เพิ่นสิผ่านมาเพิ่นผ่านมาแล้วบ่แม่นเพิ่นสิ บ่คิดคอนเทนต์บ่แม่นเพิ่นสิบ่ดิ้นบ่รนเด้จ้ะพี่น้องเพิ่นก็ดิ้นรนถ้าสมมุติเพิ่นเฮ็ดวิดีโอออกมาแล้วบ่มีคนมาเบิ่ง บ่มีคอนเทนต์ดีๆพอสิดึงดูดคนมาเบิ่งเพิ่นก็บ่ได้เงินเพิ่นก็บ่ได้ ยอดวิวจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ดิ้นรนคือกันคือจั่งเล็กล่ะจ้ะพี่น้องถึงเล็กสิผ่านกฎมาแล้วพี่น้องจ้ะ เล็กบ่แม่นว่าอันนี้เด้อจ้ะการที่ว่าสิได้ยอดวิวการที่สิให้คนมาเบิ่งวิดีโอเจ้าของนี่มันบ่แม่นง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้องหนึ่งเจ้าต้องคิดคอนเทนต์ เฮ็ดจั่งใดจ้ะเฮ็ดจั่งใดสิให้คนเข้ามาเบิ่งวิดีโอเจ้าของได้มันต้องขึ้นอยู่นำคอนเทนต์นำเด้อจ้ะพี่น้อง ก็แม่นหนึ่งอาจสิเกี่ยวกับพี่ๆน้องๆเฮาก็ซอยๆกันเนาะจ้ะซอยๆกันเฮาไปเบิ่ง แล้วก็เพิ่นก็กลับมาเบิ่งเฮามันอาจสิแม่นจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาคิด ในลักษณะกว้างเนาะจ้ะพี่น้องกว้างก็คือหนึ่งคอนเทนต์จ้ะพี่น้องคอนเทนต์นี่ ถามว่าสำคัญบ่การคิดคอนเทนต์เล็กว่าคอนเทนต์ สำหรับเล็กเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับเล็กนี่สำคัญ การเฮ็ดคอนเทนต์การสิคิดว่าสิเฮ็ดจั่งใด ที่ว่าสิดึงดูดสิให้พี่ๆน้องๆเฮาแล้วก็ ได้เข้ามาเบิ่งว่าเฮ็ดอิหยังวะประมาณนี้ ก็มันคอนเทนต์มันก็สำคัญแล้วก็พี่ๆน้องๆเฮาก็สำคัญจ้ะพี่น้องถ้าสมมุติ ผ่านกฎมาแล้วบ่ไปเบิ่งพี่ๆน้องๆบ่ไปซอยดึงดากบ่ไปอันนี้ก็ มันก็บ่มีผู้ใดเข้ามา support เจ้าของคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าหนึ่งมันขึ้นอยู่การที่ว่า เฮาก็อยากไปเบิ่งหนึ่งกับอยากให้พี่ๆน้องๆเข้าใจการที่ว่าทุกคนก็มีหน้าที่เนาะจ้ะหน้าที่การงานของกันและกันแต่ก็ถ้าสมมุติเวลาว่างก็ค่อยไปหากันจ้ะพี่น้อง ค่อยไปหากันบ่แม่นว่า จักว่างบ่ว่างจักอันนี้บ่อันนี้ก็สิมันบ่ได้จ้ะพี่น้องมันก็ต้องต่างคนต่างมีงานมีการนะจ้ะเอาเวลาว่าง เอ้ยไปนี่แน่ไปเบิ่งนี่แน่เห็นโชว์ขึ้นมาก็จั่งเข้ามาหากันเข้ามาเที่ยวเล่นนำกันจ้ะพี่น้องแต่ว่าสิให้แบบว่าจั่งเล็กเอาง่ายๆจั่งเล็กนี่เล็กสิไปหาจั่งซี้ก็คือว่าเพิ่นสิกลับมายามใดก็บ่เป็นหยังจ้ะขอให้รู้อยู่ว่าในกลุ่มที่ว่าที่เฮาไปหามันก็คือพี่ๆน้องๆเฮาที่ว่าเขามา Subscribe เขามาหาลางเที่ยก็คือ น้องใหม่หรือ YouTube ใหม่จั่งซี้เฮาไปเห็นเฮาก็อยากดันดากจ้ะพี่น้องถ้าเวลาเฮาว่างเฮาก็ไปดันดากคือเก่าจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าในเมื่อเฮาบ่ว่างก็อยากให้เข้าใจกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าทุกคนก็อยากจังYouTube ใหม่นี่ก็อยากผ่านกฎเนาะจ้ะพี่น้องอยากผ่านกฎอยากสร้างรายได้จ้ะพี่น้องจังผู้ที่สร้างรายได้แล้วก็อยากเฮ็ดคือเก่ามันสิเป็นไปตาม step นะจ๊ะพี่น้องตาม step ถามว่าผ่านกฎมาแล้วก็ต้องมีสู้ต่อไปเป็น step step ไปคือกันจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ผู้อยู่ที่ยังทันได้ผ่านก็สู้ไปตาม step หาชั่วโมงหาคนติดตามจ้ะพี่น้องมันเป็นจั่งซั้นจ้ะแต่เลยอยากให้พากันซอยกันแล้วก็บ่ต้องไป control หลายจ้ะบ่ต้องไปอันนี้หลายว่าโอเค แล้วก็บ่ต้องไปน้อยใจพี่ๆน้องๆนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าก็ต้องเข้าใจการอันนี้ก็คือว่าเพิ่นอาจสิมีภาระเพิ่นอาจสิมีหยัง ถ้าสมมุติเราเปิดกว้างการมาเข้าในจุดนี้นะมันต้องกว้างจ้ะพี่น้อง ถ้าเจ้ายังแคบอยู่ มันก็บ่ได้จ้ะพี่น้องต้องเปิดกว้าง ถ้าไปเบิ่งแล้วโอเคบ่เป็นหยังก็คิดเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นไปเห็นคอมเมนต์เพิ่นก็กลับมาคือเก่าจ้ะพี่น้อง จั่งใดเพิ่นก็กลับมาหาจ้ะพี่น้องจ้ะถ้าเพิ่นบ่กลับมาก็บ่เป็นหยังอย่าไปคิดน้อยใจจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งต่อไปเดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาคือเก่าถ้าเพิ่นบ่กลับมาก็ อันนี้ก็บ่รู้ <laughs> จ้ะ เอาแบบขำๆเนาะจ้ะพี่น้องบ่อย่าซีเรียสจ้ะอย่าซีเรียสจ้ะพี่น้อง จังว่าเล็กมาเฮ็ด YouTube ในจุดนี้เนาะจ้ะพี่น้องถามว่าตอนแรกเล็กก็เล็กเว้าดูอยู่ดอกจ้ะเล็กเว้าดูอยู่ว่าเล็กเข้ามานี่คือว่าเล็กเครียดเล็กอยากมีหมู่จ้ะอยากมีหมู่มีพวกเนาะเพราะว่าเล็กก็อยู่บ้านผู้เดียวก็จั่งซี้ล่ะนั่งเว้านำกล้องจ้ะพี่น้องนั่งเว้านำกล้องเดี๋ยวก็จักหน่อยก็เอามาเข้านี่ก็แล้วก็เอาไปโพสต์ จ้ะพี่น้อง อยากให้รู้สื่อสารจ้ะพี่น้องสื่อสารว่าเล็กอยู่จั่งใดการเป็นเมียฝรั่งคนหนึ่งอยู่จั่งใดจ้ะพี่น้องห่าลางคนอาจสิบ่รู้ว่าสิสร้างคอนเทนต์จั่งใด เล็กอยากให้ เล็กมื้อนี้เล็กเห็นอยู่จ้ะเล็กเห็นในเคสหนึ่งสองเคสอยู่จ้ะบ่รู้ว่าสิสร้างคอนเทนต์จั่งใดเล็กก็บ่รู้คือกันว่าสิแนะนำจั่งใดเนาะจ้ะให้คิดถึงเจ้าของว่าเจ้าของมีข้อดีในจุดใดจ้ะพี่น้องข้อดีในการทำอาหารหรือการในจุดใดจ้ะพี่น้องเอาโชว์ออกมาเอาโชว์ความสามารถของเจ้าของออกมาให้พี่ๆน้องๆเฮาเบิ่งน่ะจ้ะพี่น้องหรือไปเห็นอิหยังจ้ะพี่น้องเห็นอิหยังก็เห็นก็คิดไอเดียขึ้นมาจ้ะพี่น้องคิดไอเดียนี่อันนี้เล็กฝากเป็นขอแนะนำซื่อๆล่ะจ้ะพี่น้องเล็กก็เป็นช่องน้อยๆซื่อๆจ้ะพี่น้องช่องน้อยๆบ่ได้ใหญ่แต่ว่าเล็กเห็นพี่ๆน้องๆเฮาแล้วก็สู้บ่ต่างกันกับเล็กตอนเล็กสู้เล็กยังทันได้ผ่านก็มีพี่ๆน้องๆเข้ามายู้ดากเข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอเล็กเล็กจั่งผ่านกฎจ้ะพี่น้องถามว่าบ่เคยลืมจ้ะพี่น้อง พี่ๆน้องๆทั้ง FC เล็กอยู่ทางหลังเล็กซอยยู้ดากจ้ะซอยยู้ดากเล็กจนมาถึงในจุดนี้จนว่ามีหนังโฆษณาเข้ามาก็ญ้อนพี่ๆน้องๆเล็กบ่เคยลืมจ้ะพี่น้องบ่เคยลืมจ้ะจังว่าเล็กมาเห็นพี่ๆน้องๆเฮากำลังสิขึ้นมาเป็นออตอแอแตะขึ้นมาน่ะจ้ะพี่น้องเล็กอยากให้คิด คิดถึงในตัวเจ้าของ เจ้าของมีอิหยังจ้า แล้วให้คิดเหลียวถ้าคนมันจั่งใดล่ะพี่น้อง เล็กบ่รู้เนาะจ้ะ คิดคอนเทนต์ขึ้นมา หาลางเที่ยถ่ายแต่รูป ถ่ายแต่รูปขึ้นมานี่ก็สามารถไอ้นี่ขึ้นมาได้จินตนาการไปแหมจ้ะพี่น้อง จินตนาการ เห็นอันนั้นอันนี้ แล้วก็ยกขึ้นมา ถ่ายรูปขึ้นมา 100% จ้ะพี่น้อง ถ้าถ่ายดีๆ แล้วก็เอาเสียงลงไปจ้ะพี่น้อง แล้วพี่น้องในกลุ่มของเฮาเดี๋ยวก็เข้ามาเบิ่งก็คอยยู้ซอยยู้ดากกันไปเองจ้ะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้นจ้ะ ถามว่า เดี๋ยวเล็กวกมาในลักษณะที่ว่าเวลาไปกดซับสไครบ์ให้กันจ้ะพี่น้อง กดซับสไครบ์ให้กันเนาะจ้ะ กดซับสไครบ์ให้กัน หนึ่ง ถ้าสมมุติผู้หนึ่งไปกดแล้ว แล้วก็บ่ต้องไปกด บ่ต้องตามไปกดให้กันไวเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ถิ่ม แต่ว่าเบิ่งวิดีโอกันได้จ้ะ เบิ่งวิดีโอกันไปกันมาได้ แต่ว่าผู้กดแล้วก็ให้ฮู้ว่าโอเค เดี๋ยวก็กลับมาดอกจ้ะ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง หลังประมาณกลับไปหากันประมาณ 4-5 มื้อก็กลับไปหากันได้ละจ้ะพี่น้อง ไปกดซับสไครบ์ให้กัน แต่ว่าการกดซับสไครบ์จั่งใดก็ต้องเบิ่งวิดีโอกันเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่ากดซับสไครบ์แล้วบ่เบิ่งวิดีโอ เด้งจ้ะพี่น้องจ้ะ เด้งจั่งใดก็เด้ง 100% จ้ะ จ้ะ จั่งใดก็เด้งจ้ะพี่น้องจ้ะ หนึ่ง <laughs> กดซับสไครบ์แล้วก็ต้องไปเบิ่งวิดีโอ แล้วก็ถ้าเขามาคอมเมนต์ เล็กขอหลายๆจ้ะพี่น้อง ขอหลายๆ บ่ต้องเม้มว่า บ่ต้องเขียน แล้วก็บ่ต้องเอาระฆังมาใส่จ้ะพี่น้อง เล็กขอหลายๆ บ่ต้องเอาระฆังมาใส่จ้ะ จั่งใดถ้าสมมุติมีคอมเมนต์เข้ามาจ้ะ มีคอมเมนต์เข้ามา เล็กกดเข้าไป เล็กกดเข้าไปเบิ่งในช่อง เล็กจะรู้เลยว่า ทุกคนอาจจะรู้เลยว่า อุ้ย กดซับให้แล้ว จะรู้เลยจ้ะ เพราะว่ามันโชว์อยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มันโชว์อยู่แล้ว แล้วก็มาเบิ่งวิดีโอ จากวิดีโอมันก็โชว์จ้ะพี่น้องจ้ะ ดีบ่ดี ถ้าไปเบิ่งในหลังบ้านอาจจะรู้ด้วยจ้ะ เล็กบ่ได้เอามาโชว์ซื่อๆ ถ้าไปเบิ่งหลังบ้านเห็นหลายกว่านั้นอีกจ้ะพี่น้อง เฮ็ดใจในการที่ว่าเฮ็ด YouTube นะจ้ะพี่น้อง YouTube หนึ่ง ถ้าเปิด เฮาต้องเปิดใจกว้าง เปิดโลกกว้าง เฮาว่าอยู่ในการทำ YouTube มันคล้ายๆว่าการเปิดโลกกว้างเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็ต้องใจกว้างนำจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะ <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่ เล็กกลับมาอีกแล้วพี่น้องจ้า โอ้ย เล็กขอโทษหลายๆเด้อ FC เล็กจ้ะ ขอโทษหลายๆ ว่าสิบ่เว้าแล้วล่ะจ้ะ ว่าสิบ่เว้าแล้ว <laughs> พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า อยู่นี่จ้า โอเคจ้าพี่น้อง เล็กก็อยากเป็นกำลังใจพี่ๆน้องๆเฮาจ้ะ เล็กอยากให้พากันค่อยๆไปเป็นตามสเต็ปเนาะจ้ะ เป็นตามสเต็ปไปจ้ะ เดี๋ยวมันก็ได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็การกดซับให้กันนั่นก็คือต้องระวังแหน่ ถ้าสมมุติเฮ็ดผิดกฎก็คือเด้งทั้งสองฝั่งเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ซับสไครบ์มันหล่นขึ้นหล่นลงกะมันก็อยู่ที่คนมาซับกดซับเฮาแล้ว เพิ่นเบิ่งวิดีโอเฮาโดนปานใดแล้วก็เพิ่นเบิ่งเสร็จแล้วเพิ่นกดซับแล้วก็ เพิ่นกดซับแล้วเพิ่นกลับมาหาเฮาอีกบ่ถ้าเพิ่นบ่กลับมาเพิ่นเบิ่งวิดีโอเดียวก็บ่อยู่เด้จ้ะซับบ่อยู่เด้จ้ะพี่น้องจ้ะจั่งใดก็บ่อยู่จ้ะ เด้งออก ต้องกลับไปหาหมู่คือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องต้องเอาให้มันอยู่ให้มันแบบว่าตอกตะปูแบบว่าให้แน่นหนาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเอาให้แน่นหนาพุ่นละจ้ะถ้าสมมุติมันแน่นแล้วก็จั่งไปหาหลังใหม่อีกจ้ะพี่น้องหาหลังใหม่แต่ว่าอย่าถิ่มหลังเก่าเฮาก็มาคอยมา เบิ่งมาแวะเวียนกันคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจังเล็กนี่เล็กก็ขอโทษหลายๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเล็กอาจสิกลับไปช้าแหน่จักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เล็กมีติดเรียนแล้วก็ประชุมคือเล็กเคยบอกแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่า คนเฮาเนาะจ้ะพี่น้องมันก็มีการใช้ชีวิตแตกต่างกันไปเล็กก็มีงานมีการของเล็กงานการของเล็กก็คือการประชุมกับกรมแรงงานกับเรียนหนังสือล่ะจ้ะแล้วก็หนึ่งขึ้นมาอีก คือว่าช่วงนี้เล็กสิ อิหยังก็ สิเฮ็ดใบขับขี่จ้ะพี่น้องก็เลยเคร่งเครียดในการเรียนเคร่งเครียดในการในนี่จักหน่อยจ้ะพี่น้องมันก็เลยกลายเป็นหาลางเที่ยก็อาจสิกลับไปหาพี่ๆน้องๆช้าแหน่จักหน่อยก็อย่าพากันน้อยใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เว้าแบบว่าทะลุเลยจ้ะ <laughs> เว้าแบบว่าบ่หายใจเลยจ้ะเล็กอยากให้พี่ๆน้องๆเฮาสู้ๆกันไปแล้วก็อย่าฟ้าวไปโฟกัสอันนั้นหลายค่อยๆเป็นไปตามสเต็ปคือ ทุกคลิปเลยจ้ะพี่น้องเวลาเล็กอันนี้จ้ะเล็ก สิเว้าให้กำลังใจพี่ๆน้องๆแต่ว่าอย่าฟ้าวไปกดดันเจ้าของเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะค่อยเป็นไปตามสเต็ปจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะไปแล้วจ้ะเดี๋ยวสิมีคำว่าพี่น้องอีก <laughs> จ้ะ FC เล็กสิแล่นหนีจากเล็กบ่เอาบ่เอาจ้ะ โอเคจ้ะคลิปนี้เล็กก็ฝากไว้เนาะจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กแน่เนาะจ้ะจังใดก็ คอมเมนต์เล็กมาได้จ้ะคอมเมนต์มาได้ทุกอย่างจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าด่าแฮงหลายเล็กก็รับบ่ได้คือเล็กเคยบอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าเล็กก็รับคือเก่าจ้ะเล็กรับแต่ก็ขอขอบคุณคือเก่าจ้ะที่ว่าเขามาเบิ่งคลิปแต่ส่วนมากเวลาเล็กเฮ็ดคลิปวิดีโอเล็กอาจสิเจอถามว่าเล็กเจอดราม่าบ่เล็กก็เจอดราม่าจ้ะเฮามาอยู่ในจุดนี้แล้วเฮาบ่สามารถสิ control เฮาบ่สามารถสิเฮ็ดให้ผู้ใดมาฮักเฮาได้มีคนฮักก็ต้องมีคนซังเนาะจ้ะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้นจ้ะบ่เห็นบ่กดไลค์บ่เป็นตาอันนี้ก็กดลงน่ะเล็กแล้วงึดหลาย จ้ะเดี๋ยวสิไปตีมือเอาเด้อจ้ะผู้ใดกดลง <laughs> เว้าเล่นเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าเว้าเล่น อย่าไปซีเรียสจ้ะ หาลางเทื่อก็ซีเรียสติดจักหน่อยจ้ะ โอเคค่ะ ไปแล้วจ้า ย้านพี่น้องเฮารำคาญจ้ะ ไปอีหลีละจ้ะ พากันดูแลสุขภาพเด้อจ้ะ พากันสู้ๆกันไปจ้ะพี่น้อง ผู้ที่ยังทันได้ผ่านกฎ ก็ค่อยๆเป็นไปตามสเต็ป สู้ไปเรื่อยๆจ้ะ ผู้ที่ผ่านกฎแล้ว พี่ๆน้องๆเฮาที่ผ่านกฎแล้วก็สู้ๆกันไปสร้างคอนเทนต์ แล้วก็สร้างผลงานดีๆออกมา ให้ ทุกๆคนได้เบิ่งนะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ บ๊ายบาย จ้ะ